ขอดูหน่อยว่ากล่องนี้เป็นที่ไหนเนี่ย อันนี้ก็สุราษฎร์ธานีนะคะ ไม่เกิน2วัน นครราชสีมานะคะ ที่จังหวัดตรังเห็นไหมคะ ขอนแก่นนะคะ อันนี้จังหวัดชุมพรคือแบบว่าหลากหลายมากเลยอะจังหวัดสงขลานะคะ นี่ฉะเชิงเทราค่ะ ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันหยุดนะคะ เป็นวันชดเชยวันแรงงานนะคะ แต่ว่าเราขอให้พี่ๆแฟดมารับของให้กับทุกๆท่านนะคะ ลูกค้าทุกคนที่สั่งเข้ามานะคะ สั่งของเข้ามาเนี่ยไม่ได้ของนะคะอดใจรอนิดนึงนะคะเนี่ยพี่แฟดกำลังแบบว่าทำงาน มาทำงานในวันหยุดเลยต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าเกิดว่าใครอยากมีรายได้เสริมในช่วงโควิด หรือว่าอยากจะได้เป็นรายได้หลักนะคะ มาลุยกับครอบครัวชิดะนะคะ เรามีพี่ๆ dealer แบบเยอะมากที่คอยดูแลทุกคนให้ความรู้สอนทุกอย่าง มี ad มี marketing จัดเต็มจัดหนักจัดเต็มและที่สำคัญนะคะ ยิ่งขายยิ่งรวยและกินก็สวยด้วยนะคะ
ชิดะคอลลาเจน ขายดีจริงๆ ส่งของทุกวันไม่เว้นช่วงโควิด